สวัสดีครับเพื่อนๆลู่วิ่งไฟฟ้าหรือ treadmill นะครับคืออุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาในการฝึกซ้อมวิ่งของเราในวันที่สภาวะภูมิอากาศที่ไม่เหมาะสมต่อการออกไปซ้อมวิ่งภายนอกได้ ฟังก์ชันหนึ่งของลู่วิ่งไฟฟ้าที่หลายๆคนมักจะมองข้ามหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ใช้เลยนั่นก็คือความชัน ความชันมีความสำคัญยังไงครับ ลองคิดดูนะครับในวันที่เราออกไปวิ่งแข่งขันในสนามภายนอกบางครั้งเราก็จะเจอทางชันเนินสะพานต่างๆคนที่ไม่เคยฝึกซ้อมทางชันมาก่อนก็จะเจอปัญหาเรี่ยวแรงหมดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นและเหนื่อยมากกว่าที่ควรจะเป็นทำให้ไม่สามารถทำเวลาได้อย่างที่ตั้งใจ โดยทั่วไปโปรแกรมการฝึกซ้อมก็มักจะมีการแทรกการวิ่งขึ้นเนินอยู่ในโปรแกรมการซ้อมที่ดีๆอยู่แล้ว ความชันในลู่วิ่งทั่วๆไปนะครับจะอยู่ที่ 5% ถึง 10% และลู่วิ่งตัวใหญ่อย่างในฟิตเนสระดับ commercial นะครับก็จะขึ้นไปถึง 15-20% ซึ่งความชันระดับนี้เนี่ยเพียงพออยู่แล้วสำหรับการใช้งานในการซ้อมวิ่งระดับวิ่งถนน แต่ทุกวันนี้การวิ่งเทรลเป็นการวิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากซึ่งการวิ่งเทรลนั้นคือมักจะเป็นการวิ่งขึ้นทางชันวิ่งขึ้นภูเขานะครับในบ้านเราก็มีโป่งแยงตะนาวศรีไปจนถึงระดับโลกคือ UTMB ซึ่งสนามเหล่านี้เนี่ยมีความชันมากๆการฝึกซ้อมความชันแค่ 20% เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่เพียงพอ ลู่วิ่งที่มีความชันมากกว่า 20% ในตลาดนะครับอยู่ในระดับราคาที่แทบจะจับต้องกันไม่ได้เลย วันนี้ BananaRun มีความภูมิใจเสนอมากกับลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้ของ Rhino Sport ลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้สามารถปรับความชันได้ถึง 40% นะครับ Rhino CM 1802 ตัวนี้นะครับมีมือจับขึ้นมาสองข้างเพื่อช่วยในการประคองขณะที่เรากำลังปีนในทางชันตรงปลายทั้งสองข้างสามารถปรับทั้งความเร็วและความชันได้การออกแบบลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย interface เรียบสวยงาม ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดด้านซ้ายก็จะเป็นขึ้นลงความชันนะครับด้านขวาก็จะเป็นควบคุมความเร็ว และก็จะมี shortcut ความเร็วอยู่ด้านขวาและ shortcut ของความชันอยู่ด้านซ้ายมือ และมีการแสดงผลบนหน้าจอทั้งระยะทางเวลา speed และ pace ด้านล่างของแผงควบคุมนะครับก็จะมีช่อง USB สำหรับให้ไฟกับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตและด้านซ้ายก็จะมีช่องต่อสัญญาณเสียงซึ่งเราสามารถฟังเพลงขณะออกกำลังกายได้ Rhino CM 1802 ตัวนี้นะครับ นอกจากสามารถปรับความชันได้ถึง 40% แล้ว มันยังปรับทางลาดลงไปได้อีก 1% ได้ด้วย สำหรับความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดในการปรับในโหมด running นะครับ เราสามารถทำความเร็วได้ถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นคือเพจ 3.20 เลยทีเดียว ขนาดของสายพานอยู่ที่ 46 เซนคูณเมตร40 นะครับ ซึ่งก็ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับใช้ในบ้าน ลู่วิ่งตัวนี้หนัก 93 กิโลกรัมนะครับ ไม่สามารถพับได้ แต่มันถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดที่ล้อด้านหน้า สามารถปรับหมุนเพื่อเคลื่อนย้าย ผู้หญิงคนเดียวสามารถเลื่อนได้อย่างสบายๆ ลู่สามารถรับน้ำหนักคนวิ่งได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยนะครับ หากดูแต่สเปคนะครับ เพื่อนหลายคนอาจจะกังวลใจว่ามอเตอร์ไฟฟ้า DC 2.5 แรงม้าจะไหวไหม แต่จากประสบการณ์การขายของเรานะครับ เราพบว่ามอเตอร์ไฟฟ้า DC ในเจเนอเรชันใหม่ๆ มีความอึดและมีความเร็ว มีความแข็งแรง ไม่น้อยหน้ามอเตอร์ AC ตัวเล็กเลย และทาง Rhino เองประกันมอเตอร์ถึง 4 ปีเต็ม ภายนอก 1 ปี ขนส่งฟรีในกรุงเทพนะครับ และปริมณฑลส่งฟรี ราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้ลดราคาอีกถึง 20% เหลือเพียง 38,400 บาท และยังสามารถผ่อน 0% สูงสุดได้ถึง 10 เดือน ยิ่งกว่านั้นเรายังมีของแถม Roller Slide จาก Rhino Sport มูลค่าถึง 2,500 บาท และแผ่นยางรองพื้นมูลค่า 1,500 บาท อยากชวนเพื่อนขาแรงนะครับ มาลองวิ่งทดสอบลู่วิ่งตัวนี้ดูจริงๆนะครับ ว่าดีอย่างที่เขารับรองไว้ไหม เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถมาทดลองวิ่งกันได้เต็มที่นะครับ ที่ BananaRun สาขาสวนลุมพินี และสำหรับเพื่อนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ